โอ้ hello ว้าว สวัสดีครับ นี่วันนี้เราก็อยู่กับ นี่เลยของเล่นชิ้นใหม่ ว้าว the fish ปลา อู้ปลาสีส้ม Orange fish นี่ โอ้โหเฮ้ย ดูนี่สิทุกคน พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้ ที่นี่ Red fish ปลาสีแดง กับสีส้มสองตัวดูดิสิทุกคน ว้าว โอ้ my god เอ้เรามี นี่ด้วย เฮ้ยนอนดิ้นแล้ว เรามีรถยนต์แปลงร่างด้วยปิ๊กปิ๊ก โอ้ โอ้ นี่ เฮ้รถก็จะแปลงร่างปลาก็จะวิ่งใส่ โอ้ นี่แปลงร่างแล้ว โลโลหันหน้ามาทางนี้หน่อย หันหน้ามาทางนี้หน่อย โอเค นี่เลย ว้าว โอ้ มีช้างน้อยด้วยทุกคน โอ้ ช้าง นี่ โอ้ว้าวโอ้ว้าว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  นี่ปลานอนดิ้นอยู่ เย้ ที่ปลาลุม ปลาลุมช้าง ดูดิช้างน้อย โอ้ เรามีช้างทั้งกี่ตัวนี่ช้างนี่ช้างสองตัว สามตัว โอ้ทำไมเรามีช้างเยอะจังเลย เย้ เรามีม้าด้วย ฮอตม้า เย้ ว้าว โอ้ เย่ โอ้ปลานอนดิ้นเลยทุกคน โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะกันนะครับ ไปเจอกันใหม่วันหน้า อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ยู.